สวัสดีครับ วันนี้ผม มาพามาดู การติดตั้งกล้องหน้าครับสำหรับรถ MP3 นาวาร่า MP3 ครับ NP300 นะครับนี่ครับผมก็จะ ใช้สายนี้ครับ เก็บเข้าไปข้างบนอย่างนี้ครับ ผมก็จะไล่อย่างนี้ครับ ยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปครับ ครับสาย กล้องกับสายชาร์จนี่นะฮะ จะไล่มานี่ครับไล่มาไล่มา จะไล่มานี่ไล่มานี่ไล่มานี่แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็ไล่มานี่ไล่มานี่ไล่มานี่ปุ๊บ ไล่มานี่ครับ สอดเข้าข้างในมาทะลุ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้สายไฟครับสายไฟมันก็จะไล่มานี่ครับ เอาเข้าคอนโซลตัวนี้นะครับ นี่ครับ เข้าคอนโซลตัวนี้มันก็ไล่มาครับไล่มาไล่มาไล่มาปั๊บปั๊บปั๊บ ผมก็มาเจาะรูตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ครับเจาะรูครับนี่ครับ เจาะรูเสร็จปั๊บก็มาเสียบตรงนี้ครับเนี่ยเอามาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนสายกล้องครับก็จะไล่มานี่ครับ ไล่มานี่ไล่มานี่ไล่นี่ครับ ไล่มานี่ไล่มานี่ก็จะเอาออกข้างหลังครับนี่ครับ นี่ครับก็จะเอา มาข้างหลังก็มา ตามสายไฟครับมานี่มานี่ครับ มานี่มานี่แล้วจะออกมาออกไปข้างหลังครับเดี๋ยวคอยดูครับ